สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะครูเงาะ
สวัสดีค่ะครูหยง
สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจำได้ไหมนะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปนะคะ
โอ้ยเด็กๆบอกว่าเรียนเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ค่ะครูหยง
โอ้เด็กๆเรียนเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ไปแล้ว เด็กๆก็ต้องบอกได้แล้วเนาะว่าดวงอาทิตย์ให้อะไรกับเราบ้าง
เอ๊ะได้ยินเสียงตอบมาแล้วค่ะ ให้แสงสว่างค่ะครูหยงค่ะ
อ๋อใช่แล้วให้แสงสว่างและให้อะไรอีกนะคะ
ให้ความอบอุ่น
ดวงอาทิตย์นั้นให้แสงสว่างและให้ความอบอุ่น การที่ดวงอาทิตย์ให้แสงสว่างและความอบอุ่นนั้นก็คือพลังงานของดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เรานะคะสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานค่ะคุณครูเงาะ
ค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเด็กๆจะต้องรู้ความหมายของพลังงานก่อนนะคะครูหยงว่าพลังงานเนี่ยหมายความว่าอะไรคะ
อ๋อแล้วพลังงานหมายความว่ายังไงล่ะคะคุณครูเงาะ
พลังงานก็หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตค่ะ
อ๋อ พลังงานนะคะก็คือการที่ทำให้สิ่งของหรือวัตถุต่างๆเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เกิดการเคลื่อนที่แล้วก็เกิดแรงขึ้นมานั้นใช่ไหมคะคุณครูเงาะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อถ้าเด็กๆได้เรียนรู้แล้วเด็กๆก็ต้องบอกความหมายของพลังงานได้นะคะว่าเป็นอย่างไรก่อนอื่นเอ๊ะ แล้วพลังงานมีอยู่เยอะแยะมากมายรอบๆตัวเรามีพลังงานอะไรบ้างคะคุณครูเงาะ
อ๋อมีพลังงานที่เกิดจากธรรมชาติค่ะครูหยงค่ะ
อ๋อ ให้เด็กๆได้รู้จักพลังงานที่เกิดจากธรรมชาติก่อนมีอะไรคะคุณครูเงาะ
ค่ะ อ๋อพลังงานที่เราเรียนกันไปแล้วไงคะเด็กๆค่ะนั่นก็คือพลังงานจากแสงอาทิตย์ค่ะ
อ๋อ พลังงานที่เกิดจากแสงอาทิตย์นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะพลังงานที่เกิดจากแสงอาทิตย์นะคะแสงของดวงอาทิตย์นี่ไงคะโซลาร์เซลล์เห็นไหมคะแสงของดวงอาทิตย์ก็จะไปเก็บอยู่ที่ แผ่นโซลาร์เซลล์แล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าได้เลยค่ะครูหยงนอกจากนี้นะคะแสงของดวงอาทิตย์ยังทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตค่ะ แล้วก็ให้แสงสว่าง ทำให้เสื้อผ้าแห้งแล้วก็พลังงานความร้อนนะคะทำให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่นค่ะครูหยง
โอ้โห ประโยชน์ของดวงอาทิตย์นี้เยอะเลยเป็นพลังงานที่สามารถนำไปเก็บไว้ใช้ได้ต่างๆเลยนะคะคุณพลังงานอะไรอีกนะคะ
พลัง เอ๊ะพลังงานอะไรเอ่ย
พลังงานลม นั่นเอง โอ้โหพลังงานลมนะคะก็เกิดจากการพัดของลมนั่นเองซึ่งเราก็จะมาสะสมเปลี่ยนแปลงรูปร่างของพลังงานลมเก็บไว้ใช้งานเพื่อที่จะนำไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าที่จะใช้ในต่อไปค่ะคุณครูเงาะ
ค่ะ
ซึ่งพลังงานลมนะคะก็ทำให้เรือใบนั้นแล่นไปได้ง่ายดายนะคะแล้วก็ทำให้กังหัน พัดน้ำขึ้นมาเพื่อที่จะใช้พลังงานลมจากตรงนั้นนำไปใช้งานได้นะคะโอ้โหแล้วมีอะไรอีกคะคุณครูเงาะ
มีกังหันลมด้วยค่ะครูหยงพลังงานลมนะคะจะเปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้าค่ะ และนี่เห็นไหมคะเป็นที่ระบายอากาศค่ะที่เราติดไว้บนหลังคาใช่ค่ะ
ใช้ลมใช่ไหมคะในการหมุนแล้วก็เพื่อที่จะให้ระบายอากาศใช้งานได้
ใช่แล้วค่ะโรงเรียนของเราก็ใช้อยู่นะคะเนี่ย
โอ้โห มีเยอะแยะมากมายเลยพลังงานลมเนี่ยแล้วมีอะไรอีกนะคะ
เอ๊ะต่อไปเป็นพลังงานอะไรนะ เด็กๆคุ้นเคยกันมากเลยค่ะครูหยงนั่นก็คือพลังงานน้ำนั่นเองค่ะ
เอาละค่ะ ว้าวพลังงานน้ำนั่นเอง
เห็นไหมคะพลังงานน้ำนะคะจะช่วยหมุนจักรค่ะให้มันหมุนนะคะแล้วก็เกิดเป็นพลังงานค่ะสามารถเอาพลังงานน้ำเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้เลยค่ะและที่สำคัญนะคะเด็กๆรู้จักไหมคะอันนี้เขื่อนนะคะเขื่อนเนี่ยจะมีกระแสน้ำเนี่ยที่แรงมากเลยค่ะสามารถนะคะเปลี่ยนเป็นพลังงานน้ำเนี่ยมาเป็นพลังงานไฟฟ้าได้เลยค่ะและก็เอาไปใช้ตามบ้านเลยค่ะคุณหยง
โอ้โห อ๋อก็คือเก็บกักน้ำไว้ในเขื่อนแล้วก็ใช้แรงจากการที่น้ำไหลลงจากเขื่อนเพื่อที่จะนำไปผลิตกระแสไฟฟ้าใช่ไหมคะคุณครูเงาะ
ใช่แล้วค่ะและนี่ก็เด็กๆเคยเห็นคุ้นเคยกันดีนะคะกังหันน้ำค่ะเอ๊ะจำได้ไหมคะกังหันน้ำชัยพัฒนาของในหลวงยังไงล่ะคะที่สามารถ หมุนแล้วก็เอาออกซิเจนเข้าไปในน้ำที่เน่าสามารถทำน้ำที่เน่าเนี่ยให้เป็นน้ำที่ใสสะอาดได้เลยค่ะและนี่ก็คือไฟฟ้าค่ะเด็กๆ
ประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยเกี่ยวกับพลังงานเอาละค่ะเด็กๆนี่นะคะมีพลังงานอะไรบ้างนะ ได้บอกไปแล้วเกี่ยวกับพลังงานที่ เกิดขึ้นนะคะก็จะมีพลังงานอะไรคะครูเงาะ
พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะครูหยง
อาทิตย์ พลังงานอะไรอีกคะ
พลังงานลมค่ะ
พลังงานและอีกพลังงานหนึ่งก็คือพลังงานน้ำนั่นเองพลังงานเหล่านี้นะคะจะสามารถที่จะเก็บไว้เพื่อที่จะไปเปลี่ยนแปลงรูปร่างเพื่อที่จะนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าให้กับเราไว้ใช้ในบ้านเรือนอย่างเช่นบ้านของเด็กๆมีอะไรคะเปิดไฟ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะครูหยงเอ๊ะครูหยงขาพลังงานใกล้ตัวเด็กๆเรามาคุยกันดีกว่านะคะเช่น ถ้าคุณครูบอกว่าให้เด็กๆไปหยิบสมุดมาหนึ่งเล่มอ้าวเด็กๆหยิบสิ่งที่ใกล้ตัวเลยค่ะเอ๊ะ ถ้าครูว่าทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นคะครูหยงเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆใช่แล้วค่ะถ้าเราพัดเบาๆก็จะแต่ครูว่าพัดอะไรล่ะ
โอ้ มีลมขึ้นมาเด็กๆลองดูนะคะ
เห็นไหมคะหน้ากากครูหยงกระเพื่อมเลยอันนี้ก็คือพลังงานลมค่ะ
พลังงาน ลมนั่นเองแล้วก็มีอีกพลังงานหนึ่งก็คือพลังงาน
เอ๊ะ แสง
ดวงอาทิตย์ให้เด็กๆลองดูนะคะ
อาทิตย์ค่ะ
เอ๊ะบ้านใครมีจานบ้างนะ ให้เด็กๆนะคะ ไปลองหยิบจานไปหยิบจานจากที่บ้านของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดลอง แสงจากพลังงานจากดวงอาทิตย์ให้เด็กๆนะคะนำจานไปวางที่กลางแดด แล้วมาดูให้เด็กๆสังเกตดูสัมผัสจานที่วางกลางแดดว่าได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์หรือเปล่า ถ้า ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์จะเป็นยังไงคะครูเงาะ
โอ้อย่างนี้เด็กๆต้องทดลองค่ะคุณน้อยยังไม่อยากบอกตอนนี้เลยค่ะให้เด็กๆทดลองเองนะคะแล้วอย่าลืมนะคะมาบอกคุณครูด้วยนะคะ
นะคะ ให้เด็กๆไปทดลองดูแล้วครั้งต่อไปนะคะ นอกจากพลังงานที่เราได้จาก
ธรรมชาติแล้ว
ใช่แล้วตัวเราเองนั้นก็มีพลังงานเหมือนกันแต่ เราจะมาเรียนใน
ครั้งต่อไปค่ะ
ครั้งต่อไปนะคะ